นะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสอนเล่นการ์ดยูกิกันนะครับผมไปดูกันเลย เริ่มแรกเลยนะครับ deck เราต้องมี สี่สิบ ใบครับผมนี่ห้ามขาดห้ามเกินนะครับผม หรือแล้วแต่ใจคุณก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำให้ สี่สิบ ใบนะครับ deck การ์ดยูกิจะมีอยู่สอง deck ครับหนึ่งคือ deck ธรรมดากับสอง Extra Deck นะครับผมหรือ deck Xyz Fusion นั่นเอง แต่ว่าผมจะขอไม่พูดถึงการ์ดฟิวชั่นนะครับ ผมจะพูดถึงแค่การ์ด Xyz และการ์ด Synchro นะครับผมโอเค เรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดสนามแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ deck ธรรมดา สุสาน ช่องรีมูและ Extra Deck นะครับผม Extra Deck จะไม่รวมอยู่ใน deck ด้วยนะครับผม เริ่มมาเราต้องมีการ์ดอยู่บนมือ ห้า ใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ โอเค พอถึง turn เราปุ๊บ เราก็จะรอนะครับผม การส่วนการลง monster เราจะลงได้แค่ตัวเดียวนะครับหนึ่ง turn หนึ่ง turn เราจะลงได้แค่ตัวเดียว ส่วนการ์ดเวทมนต์ปกตินะครับ การ์ดเวทมนต์ปกติเราจะใช้ได้ใน turn ของตัวเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเวทความเร็วสูง เราก็จะใช้ได้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามหรือ turn ตัวเองก็ได้นะครับ ซึ่งการดูว่าตัวไหนเป็นเวทปกติหรือเวทความเร็วสูงดูจากตรงนี้ครับ ส่วนเวทต่อเนื่องคือเวทที่จะหงายหน้าอยู่บนสนามไปตลอดจนกว่ามันจะถูกทำลาย ส่วนสนามรวมกันก็คือ สิบ ใบ เซตการ์ดเวทมนต์เข้ากับดักได้ ห้า ใบพอลง monster ได้ ห้า ใบ แต่ว่าใน turn เดียวเราจะลงได้แค่ตัวเดียวนะครับผม และเลเวลของการ์ดนะครับ เราจะสามารถลงได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่นะครับ ถ้าเกินเลเวลสี่อย่างเช่นเลเวลห้าเลเวลหกก็ต้องยอมตายหนึ่งตัวเพื่อลง นี่ครับตัวอย่าง ถ้าเลเวลเจ็ดกับเลเวลแปดก็ต้องสังเวยสองตัว ส่วนเลเวลสิบสองอย่างนี้นะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองต้องสังเวยสามตัวนะครับ ยอมตายสามตัว หรือว่าบางตัวอย่างเช่นสินทบดราก้อนนะครับผม เราก็จะสามารถเช็คแบบพิเศษได้โดยการจ่าย life point ครึ่งหนึ่งนะครับผม โอเค ส่วนเรื่อง monster Xyz นะครับ เราก็ต้องเอามาวางทับกันไว้อย่างนี้ เลเวลกับดาวแล้วก็ธาตุเราต้องเหมือนกันตามเงื่อนไขที่มันบอกนะครับ แล้วเราค่อยลง Xyz แบบนี้นะครับ โอเค ส่วน monster Synchro เราต้องหา monster tuner และ monster ที่ไม่ใช่ tuner นะครับผม นำ monster ที่ เป็น tuner อยู่ในสนามกับ monster ที่ไม่ใช่ tuner อยู่ในสนามลงสุสานนะครับ และเรียกครับ แล้วตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ดาวนะครับ monster tuner กับ monster ที่ไม่ใช่ tuner ที่เราจะเอาลงสุสานพอเลเวลรวมกันมันต้องเท่า มันต้องเท่ากับเลเวลของ monster synchro หรือมากกว่านะครับผม โอเค ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ